ต้องการไปเดี๋ยวก็อย่างลาวไปอ่ะ
โอ้ย
ดาวเลยดู
โอ้โปรคามเนี่ยแล้วก็
ดาวเลยที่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 ไหน
เว้ยโปรคาแล้วก็ทั้งหมดดาวเลยอ่ะ
เกยไปเอาเลย น่าจะได้เอาอะไรดู
เออ
ดาวเลยปลอดภัย
ลองแล้ว ไม่ค่อยเห็น ลงแล้วไอ้เด็กคนหนึ่งไง
เดี๋ยวเอาลงเลย เด็กลงเลยเถอะ
ธรรมดาไอ้เด็กไอ้ธรรมดาเด็กแล้วป่วย อืม
เนี่ยเก่งเลยกับมีเลยลูกเก่งว่าลูก
First blood. Double kill.
ก็ ฉันลองแล้วนี่ด้าฉันลองแก้ดื้อดื้อ ฉันลองดูจะใจอะไรอยู่ แล้วก็นั่นขามองไม่ได้เอ๊ะ โอ้ยกัน
First blood.
มาโมครับโอ้ ไม่โทษเลย ขาดลองอ่ะ
โอ้ก็เร็วน้องก็เลย
เฮ้ยพอมีเรื่องพอพอคุณทางเลยโอ้ โอ้ ทำอะไร
มันขาจั่วดูดู
โอ้ตู้ลงกัน
อืม
Double kill.
โอ้ก็เร็วเลย ใจจะดู ฮะ โอ้จะพ้องกู
โอ้
จะพ้องกูละลูน้องโอละกายละกา ลิ วิวิละกา ได้
First blood.
อยู่ไหนวะ
Double kill.
เฮ้ย โอ้ยฟองลาแล้ว ไหนเลยอ่ะ
First blood.
ไหน ตายดูเลย พอลาเนาะ แต่ดูเนาะ ลูกขาวนไอ้นั่นเนาะ ไอ้ฮะ 我录来，我录来，录我看那个。
เออ
တော့
ว่าได้ไม้เปล่าอ่ะ หมอทุนนอนแต่ มาดูเอา เลยเข้าไป โอ้ทุนเลยอ่ะ ลองดู
Double kill.
น้องเราดูขาเนาะ ไปเอาแก เออ น้องไม่ดูไม่สีสูงเลย
Good. The Yagami's name will live onward.